ขออนุญาตสรุปสถานการณ์ประจำวันนี้แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนตอนท้ายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ สถานการณ์ทั่วโลกวันนี้นะครับก็ อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับอย่างที่ท่านรองอธิบดีได้ เรียนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง 668,000 กว่าคนนะครับที่ทั่วโลกนะครับแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเกือบ 10,000 คนนะครับ 9,923 คนนะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 2.12% นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีที่อเมริกานะครับที่จะมีผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตค่อนข้างมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานวันนี้นะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 113,000 กว่ารายนะครับเสียชีวิตไปแล้ว700 กว่ารายนะครับ ถ้ามาดูในแถบยุโรปนะครับอย่าง ราชอาณาจักรซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับคือประชากรใกล้กันนะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อ 31,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตไป 92 คนในขณะที่บางประเทศในแถบยุโรปนะครับก็มีผู้เสียชีวิต พอๆกันนะฮะแต่ว่าผู้ติดเชื้อก็น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ ถ้าอยู่รอบบ้านเรานะครับ ถ้าเทียบบ้านเรานะรอบๆบ้านเรานะครับอินโดนีเซียนะครับก็มีผู้ติดเชื้อนะครับค่อนข้างมากนะครับ 30,000 กับ 40,000 คนนะครับ 39,532 คนและเสียชีวิตเมื่อวานไป 1,635 คนนะครับ หรือมาเลเซียเองก็ตามนะครับก็มีผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับถ้ามาดูวงๆนะครับไอ้ตรงข้างๆนี้นะครับจะพบว่าในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับมีอัตราป่วยต่อประชากร1ล้านคนเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วนะครับของไทยก็จะ น้อยกว่าทางอเมริกาประมาณ10เท่านะครับถ้าเป็นอัตราตายต่อประชากร1ล้านคนก็ทางอเมริกาก็จะมากกว่าเราประมาณสัก 22-23 เท่านะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยเป็นตัวเลขสะสมนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับเราก็มีความจำเป็นนะที่เราจะต้องช่วยกันนะครับเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อลงนะครับ สำหรับภาพรวมนะครับตอนนี้ที่อเมริกาที่เมื่อกี้ผมนำเรียนว่าขึ้นอยู่นะครับก็ดูกราฟวงเล็กๆนี้นะครับตรงกรอบเล็กๆนะครับของอเมริกาเนื่องจากตอนนี้เขาได้รับเขาเรียกว่ามีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในหลายรัฐนะครับในอเมริกาก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับประเทศฝั่งยุโรปประเทศอื่นๆนะครับก็มีการติดเชื้อเดลต้าเนี่ยสายพันธุ์เดลต้ามาช่วงก่อนนี้นะครับเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็อยู่ในเทรนด์บางประเทศอยู่ในเทรนด์ขายังขึ้นอยู่นะครับบางประเทศก็อยู่ใน ช่วงที่อาจจะลงมานิดนึงนะครับก็คงต้องติดตามต่อเนื่องว่าการฉีดวัคซีนที่มากกว่า 50% ในกลุ่มประชากร ในส่วนของแถบยุโรปเนี่ยนะครับว่าสามารถที่จะช่วยทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัวเลขการติดเชื้อลดลงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้สหราชอาณาจักรก็เริ่มมีตัวเลขเรื่องของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยลดลงนะครับ ในขณะที่ฝรั่งเศสกับสเปนนี่ดูแนวโน้มกำลังลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่เยอรมันกับอิตาลีก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ สำหรับวัคซีนที่ฉีดไปนะครับอันนี้ก็นำเรียนอันนี้ข้อมูลได้มาจากทางกระทรวงอุดมศึกษานะครับก็ในส่วนของอเมริกานะครับก็ฉีดไปแล้วนะครับครอบคลุมถึง 54.5% นะครับ อย่างสหราชอาณาจักรนะครับฉีดไปแล้ว 64.2% นะครับความครอบคลุมนะครับ ขณะที่บ้านเราอยู่ใกล้ๆบ้านเราคืออินโดนีเซียนะครับก็ฉีดไปแล้ว 18% นะครับ เดี๋ยวจำนวนเปอร์เซ็นต์ความครอบคลุมวัคซีนนะครับทางท่านรองอธิบดีอาจจะมีตัวเลขนำเรียนในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ทั่วโลกนะครับก็ฉีดไปทั้งหมดแล้วนะครับ 4,320 ล้านโดสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีความจำเป็นนะครับที่เราคงต้องเร่งการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกลุ่มที่จำเป็นที่ต้องฉีดก่อนก็คือผู้สูงอายุแล้วก็โรคผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเรียน ตัวเลขนี้ก่อนนะครับวันนี้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีตัวเลขมีสัญญาณที่ดีนะครับในเชิงบวก นะครับก็คือวันนี้เราพบผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วนะครับกลับบ้านนะครับถึง 21,108 รายนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ใกล้เคียงกับผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะฮะอยู่ที่ 21,839 รายนั่นแสดงว่าระบบบริการนะครับที่ ตอนนี้ก็พยายามเต็มที่นะที่จะทำให้ ผู้ป่วยทุกรายที่มีอาการหนักแล้วอาการค่อนข้างรุนแรงได้รับการรักษาเร็วขึ้นนะครับ ก็ ถ้าสามารถหมุนเตียงได้เร็วขึ้นแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ได้รับการรักษากันครบถ้วนมากขึ้นนะครับ ในกลุ่มหายป่วยวันนี้นะครับก็เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลกับในโรงพยาบาลสนามสัก 18,834 รายนะครับ อยู่ในเรือนจำ 455 นะครับ อยู่ในระบบการดูแลที่บ้านนะครับอยู่ในการดูแลที่ชุมชนนะครับหรือเรียกว่า Home Isolation หรือ Community Isolation เนี่ยนะครับ 1,819 รายนะครับที่กลับบ้านวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ที่กำลังรักษาอยู่นะครับโดยรวมนะฮะอยู่ที่ 213,444 รายนะครับ ก็ยังมีผู้ป่วยที่เป็นปอดอักเสบอยู่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับ วันนี้มียอดผู้เสียชีวิตนะครับรายงานอยู่ที่212รายนะครับ สะสมรวมอยู่ที่ 5,972 รายนะครับ อันนี้อยากจะให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านอาจจะลองดูวิเคราะห์สถานการณ์นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลเรื่องของการตรวจนะครับ Antigen Test Kit หรือตรวจหาเชื้อโควิดด้วยตัวเองด้วยตัวท่านเองนะครับหรือว่าไปที่โรงพยาบาลแบบเป็น Test Kit นะครับที่ไม่ใช่ RT-PCR อย่างที่ในระบบปกตินะครับอันนี้คือที่ไปหาซื้อตามร้านขายยาหรือว่า ได้รับการตรวจที่โรงพยาบาลโดยใช้แยงที่จมูกนะฮะแต่ว่ามาตรวจแบบเร็วนะฮะทราบผลภายใน30นาทีนี้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ตามเส้นนี้จะเป็นเส้นที่กรุงเทพมหานครเราก็มีการเก็บข้อมูลมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมีการใช้ ATK หรือ Antigen Test Kit มาตลอดนะฮะว่า สัดส่วนคนที่รับการตรวจนะครับแล้วผลบวกเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ในแนวโน้มเขาเรียกว่าสถานการณ์การติดเชื้อนี่ค่อนข้างคงตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ9ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ 10% นะฮะก็หมายความว่าตอนนี้มาตรวจ100คนก็จะมีผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่มีผลบวกด้วย ATK เนี่ยประมาณ10คนนะครับถ้าสถานการณ์ยังคงแบบนี้แล้วต่อไปเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อเริ่มลดลงเรื่อยๆก็จะเป็นแนวโน้มสัญญาณที่ดีนะครับที่ช่วยทำให้เราเห็นภาพว่าการฉีดวัคซีนนะครับเริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้นการที่เราลดการแพร่เชื้อระหว่างครอบครัวหนึ่งสู่ครอบครัวหนึ่งหรือการแพร่เชื้อกันในบ้านนะครับลดลงไปได้อย่างมากนะครับ ทั่วประเทศวันนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อที่ รับการตรวจ ATK positive นะครับก็มีผลบวกด้วย ATK เนี่ย 6,026 รายที่รายงานเข้ามาในวันนี้ทั่วประเทศนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องเสียชีวิตนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างมากนิดนึงนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพมหานคร 99 รายนะครับปริมณฑลเนี่ย 46 รายนะครับแล้วก็ในจังหวัดภาคใต้นะครับทั้งในส่วน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จังหวัดอื่นๆรวมทั้งหมด 18 รายนะครับ ทางภาคอีสานนะครับวันนี้มีรายงานเข้ามาผู้เสียชีวิต 13 รายภาคเหนือ 11 รายแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออก 25 รายนะครับ ในส่วนของ 212 รายนี้นะครับก็จะเป็นคนไทยสัก 207 นะครับมีชาวเมียนมาชาวจีนแล้วก็อินเดียนะครับเป็นผู้ชาย มากกว่าผู้หญิงสักนิดหนึ่งนะครับ116 รายกับ 96 รายนะครับ ถ้ามาดูอันนี้เป็นความสำคัญนะฮะที่อยากจะให้ ผู้ชมหรือผู้ฟังทุกท่านนะครับได้ วิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับใน212ข้อใน212 รายที่พูดถึงนี้นะครับก็จะเป็นผู้สูงอายุนะ60 ปีขึ้นไปเนี่ย 67% นะครับ แต่คนที่น้อยกว่า60 ปีนะครับ ก็จะมีอยู่ 52% นี้นะมีอยู่ 32% นี้นะครับใน 32% นี้นะครับมีคนที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยประมาณ 55 รายหรือ 26% นะครับและอีก 6% เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีประวัติโรคเรื้อรังนั่นหมายความว่า คนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป คนที่มีโรคเรื้อรังนะครับรวม 2 กลุ่มนี้แล้วนะครับทั้งหมด 93% คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดนะฮะก็คือเป็นกลุ่มคนที่ มีโอกาสป้องกันโรคได้ด้วยการฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนจะลดอาการป่วยหนักลดความรุนแรงของโรคลงได้นะครับถ้า2กลุ่มนี้ได้การรับการฉีดวัคซีนก่อนนะครับก็จะช่วยทำให้ ลดการป่วยตายนะครับได้ลงไปได้มากทีเดียวนะครับวันนี้มีรายงาน ผู้ที่ตั้งครรภ์เสียชีวิตอีก2รายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่จำเป็นที่ต้องเร่งในการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะตั้งครรภ์หลัง12สัปดาห์ไปแล้วนะครับ หมายถึงว่ามีอายุครรภ์เกิน12สัปดาห์ขึ้นไปนะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับที่ควรจะรีบไปฉีดวัคซีนนะครับ ถ้าดูข้อมูลอีกนิดนึงนะครับว่าใน212รายเนี่ย เราพยายามดึงข้อมูลออกมาเพื่อเชื่อมโยงกับประวัติการฉีดวัคซีนนะครับก็ตอนนี้วันนี้ดึงเนื่องจากข้อมูลออกมาเร็วนะครับ192รายนะครับที่มีประวัตินะครับว่าได้ฉีดหรือไม่ได้ฉีดนะครับส่วนอีกประมาณ10กว่ารายนะครับก็ ประวัติยังไม่แน่ชัดนะครับรอการตรวจสอบอีกนิดหนึ่งนะครับ จาก192รายนี้นะครับก็พบว่ามี172รายเนี่ยไม่เคยรับวัคซีนเลยนั่นหมายความว่าผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปคนที่มีโรคเรื้อรังเนี่ยกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะครับ ยังไม่รับการฉีดวัคซีนแล้วทำให้มีอาการป่วยหนักและรุนแรงมากนะครับคิดเป็นประมาณสักเกือบๆ 90% นี้นะครับ แล้วก็ถ้ารับวัคซีน1เข็มนะครับมี19รายนะฮะคราวนี้วัคซีน1เข็มเนี่ยถ้าฉีดปุ๊บนะครับก็ต้องรอระยะเวลาอีก14วันอย่างน้อยถึงจะมีภูมิขึ้นมาบ้างนะครับแต่ต้องให้ครบโดสคือครบ2เข็มนะครับก็จะมีภูมิขึ้นมาป้องกันหรือว่าลดอาการป่วยรุนแรงที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นได้นะครับ ซึ่งวันนี้มี1รายนะที่ได้รับฉีด2เข็มนะครับก็มีเพียง1รายรายเดียวนะฮะ ที่ทำให้ที่มีเสียชีวิตในวันนี้ที่รายงานเข้ามานะครับนั้นโดยสรุปนะครับว่าถ้ากลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับกลุ่มที่มีกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหรือหญิงตั้งครรภ์นะครับเราเรียกสั้นๆว่า608คือ60ปีนะกับอีก8อีก7โรคแล้วก็อีก1คือหญิงตั้งครรภ์นะฮะได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย จะป้องกันการเสียชีวิตได้มากนะครับ อันนี้เสียชีวิต 93% เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราสามารถที่ช่วยทำรณรงค์ช่วยกันนะฮะที่จะให้ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ คนที่เป็นโรคเรื้อรังได้ฉีดวัคซีนก่อนนะฮะโดยด่วนนะครับและฉีดให้มีความครอบคลุมสูงๆนะฉีดให้ครบทุกคนนะครับ เปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตเราจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับตัวเลขรายงานการเสียชีวิตก็น่าจะต้องลดลงได้ด้วยนะครับคราวนี้ผมมีตัวเลขหนึ่งที่จะมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิเคราะห์ตามอีกนิดนึงนะครับ เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้นำเรียนตัวเลขนะครับแล้วก็ เลขตัวเลขคาดการณ์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับจากการติดเชื้อแล้วก็การเสียชีวิตจากโควิดนะครับ เส้นสีน้ำเงินข้างบนนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขคาดการณ์ที่คาดการณ์ว่าถ้าเราเริ่มล็อกดาวน์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ใช้เวลาสัก ประมาณเดือนกว่าๆนี้นะครับแล้วจะช่วยทำให้อัตราการแพร่โรคจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งเนี่ยลดลงได้สัก 20% นะครับก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินข้างบน ถ้าเส้นสีเขียวเนี่ยคาดการณ์ว่าประสิทธิภาพของการล็อกดาวน์เนี่ยลดได้ถึง 25% นะครับบวกกับเร่งการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุให้ครบทั้งประเทศได้ภายใน 1-2 เดือนนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เดี๋ยวลดลงได้ประมาณเส้นสีเขียวนี่นะครับคราวนี้มาดูนะฮะเส้นสีส้มๆก็จะเป็นเส้นที่สถานการณ์จริงๆที่เราเจอตอนนี้นะครับตอนนี้รายงาน 1,839 รายนะครับ ถ้าตามยอดสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ที่ 22,000 แต่ถ้าอยู่ยอดตามเส้นสีเขียวเนี่ยอยู่ที่ 12,000 นั่นหมายความว่าตอนนี้สถานการณ์ของเราเนี่ย การล็อกดาวน์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพประมาณใกล้เคียงกับตรงที่ 20% อยู่นะครับ การเร่งฉีดวัคซีนตอนนี้ที่กำลังเร่งอยู่เนี่ยจะยังไม่ออกผลจนกว่าจะฉีดวัคซีนผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเช่น 608 เนี่ยให้ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับแต่ถึงจะตัดเขาเรียกว่าจะดันยอดผู้เสียชีวิตดันยอดผู้ติดเชื้อลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราคงต้องตั้งเป้าร่วมกันนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะทำให้ เราปรับเส้นสีส้มให้ใกล้เคียงเส้นสีเขียวให้มากที่สุดเพื่อลดความรุนแรงของโรคนะครับลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้ได้นะครับ มี3อย่างหลักๆตอนนี้นะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับ ร่วมกับทุกๆเครือข่ายนะครับเราช่วยกันนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจหาเชื้อนะครับผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อนะครับก็คงต้องรีบตรวจ ATK เพื่อจะให้เข้าสู่ระบบการรักษาการดูแลนะครับทั้งที่บ้าน ทั้งที่โรงพยาบาลก็ตามนะครับถ้าที่บ้านเนี่ยก็ต้องมีทีมนะครับที่จะช่วยในการดูแลที่บ้านด้วยเราเรียกว่า Comprehensive COVID-19 Response Team นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อสงสัยติดเชื้อทั้งหมดได้รับยาโดยด่วนนะครับ อันที่3เนี่ยตอนนี้ก็มีหลายท่านนะครับเดินทางออกจากกรุงเทพปริมณฑลกลับต่างจังหวัดกับภูมิลำเนาเพื่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรณีที่อาการค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะมีศูนย์พักคอยที่รอรับกลับบ้านเพื่อจะให้ manage ให้จัดการเรื่องระบบเตียงที่ปลายทางได้ชัดเจนขึ้นนะครับ คำถามถามว่า ทำยังไงถึงตัวเลขเราจะไม่ถึงจะแตะลงมาเส้นสีเขียวได้นะครับในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อนี่นะครับทำอยู่3อย่างหลักๆตอนนี้นะฮะที่ มีความจำเป็นสูงสุดนะครับคือ1งดรับเชื้อนอกบ้าน ทำยังไงก็ได้ที่จะไม่ออกไปรับเชื้อแล้วกลับเข้ามาในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ต้องออกจากบ้านนะครับหรือออกไปเท่าที่จำเป็นมากที่สุดจริงๆเช่นไปหาซื้ออาหารมารับประทานหรือว่าถ้าหากท่านใดจำเป็นต้องไปทำงานจริงๆนะครับก็คงต้องมีระบบเขาเรียกว่าระบบป้องกันตัวเองนะฮะ1สวมแมสนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยการเดินทางต้องลดความเสี่ยงให้มากที่สุดแล้วก็ขออนุญาตไม่รับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นที่เรา อาจจะอยู่ใกล้ชิดมากแล้วทำให้เชื้อรับเข้ามาได้นะครับ2คืองดการแพร่เชื้อในครอบครัวนะครับเรามีความเสี่ยงสูงนะครับตอนออกไปนอกบ้านตอนกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าแยกทานอาหารกับคนในครอบครัวนะครับแยกที่นอนแยกส่วนที่มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกันให้มากที่สุดนะครับเพื่อลดการแพร่เชื้อในครอบครัวและที่3ถ้าสงสัยรีบตรวจ ATK นะครับเพื่อจะเข้าสู่ระบบการดูแลที่บ้านนะครับกรณีที่ยังไม่มีอาการถ้ามีอาการเล็กน้อยก็ประสานกับ CCRT นะครับให้สามารถที่จะมาช่วยดูแลและเริ่มจ่ายยานะครับฟาวิพิลาเวียหรือฟ้าทลายโจรนะครับ รวมถึงถ้ามีอาการหนักก็จะได้เข้าสู่ระบบการรักษาต่อไปนะครับ ขออนุญาตไปอีกนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าสถานการณ์เมื่อกี้สถานการณ์ผู้ติดเชื้อ อันนี้สถานการณ์ผู้เสียชีวิตนะครับ เส้นแบบเดียวกันเลยนะครับ สีน้ำเงินข้างบนเนี่ยเป็นการล็อกดาวน์แล้วมีประสิทธิภาพประมาณสัก 20% นะครับ สีเขียวเนี่ย 25% นะครับ และบวกการเร่งการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุด้วยนะครับ อันนี้ก็มีการตั้งธงนะครับว่า เราควรจะต้องตั้งธงให้ได้ว่าผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มที่รับการประกาศรอบนี้นะครับ ต้องให้รับการฉีดเนี่ยอย่างน้อย 70% ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ อันที่2คือ จังหวัดอื่นๆนะครับ ต้องให้ได้ประมาณสัก 50% ขึ้นไปนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ 212 รายที่ report ที่รายงานวันนี้นะครับ ถูกกดลงมาให้เหลือเส้นสีเขียวนะครับ ในเร็ววันนี้นะครับ ก็จำเป็นอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือสอดคล้องกับเรื่องการติดเชื้อเมื่อกี้ทำยังไงก็ได้นะครับ ที่เวลาเรากลับเข้าบ้านเนี่ย นะครับ ลดการแพร่เชื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่มีอายุมากๆนี่นะครับ เพราะถ้าท่านติดเชื้อแล้วปุ๊บโอกาสเสี่ยงสูงมากนะครับ ที่จะมีอาการป่วยหนัก แล้วถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ อันที่2คือตอนนี้ต้องรีบเร่งนะครับ รีบพาผู้สูงอายุนะครับ ทุกท่านนะครับ รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังนะครับรวมถึงหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยเร่งไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับ เพื่อลดอาการถ้าเกิดติดเชื้อแล้วจะได้ไม่มีอาการหนักมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่สุด แล้วก็อยากจะฝากนำเรียน พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านช่วยกันนะครับ ที่จะช่วยลดการแพร่เชื้อนะครับ แล้วก็ ลดการรับเชื้อจากนอกบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ